โยมาอยู่กันในเกม ROGUE Company กันอีกแล้ว นะครับผม โอเคครับผมวันนี้จะมาเล่นตัวแบบอดีตลูกรักผมนะ เมื่อก่อนตอนเข้าใหม่ๆนี่เป็นลูกรักผมเลยแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นมาละ มาเดี๋ยวพาไปดูตัวอะไรนะครับผม เลื่อนมานี่นะครับ ตัวนี้เลยอัมบรานะครับผมตัวเนี้ยเมื่อก่อนเป็นลูกรักผมเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นมาละ นะครับผมมัน skill มันคือแบบปล่อยแมงมุมไปได้ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงนะครับผมอย่างสุดผมบอกเลย ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงแบบไปเสี่ยงชีวิตอะโอเค เดี๋ยวมารอดูว่ามันจะแบบเก่งแค่ไหนตัวนี้นะ ถ้าขึ้นชื่อว่าอดีตลูกรักผมก็ต้องโหดอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลย โหมด ซิก วี ซิก แล้วกัน นะครับผม จัดไปเลยดีกว่า อย่าให้เสียเวลาครับผม ไป มาอยู่กันในเกมเป็นเรียบร้อยนะครับ ผมอยู่กันในด่านอิคารัสอิตาลี นี่นะครับ ตัวนี้มันก็ เป็นประมาณเนี้ยนะครับผม เป็นตัวโกงตัวหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมเล่นปืนนี้แล้วกันนะครับ บิชอป เป็นตัวโกงตัวหนึ่งเลยอ่ะเมื่อก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันก็ถามว่าโกงไหมก็โกงอยู่นะ แต่คนไม่ค่อยเล่นผมก็ไม่ค่อยได้เล่นละ มันมีแบบติดเล่นตัวอื่นมากกว่าไง ตัวนี้เล่นมันนะครับ เล่นสนุก โอเค เดี๋ยวมาดู แบบ passive มันก็คือแบบก็คือเมื่อเรายิงศัตรูล้มนะครับผม เราจะได้เลือดเพิ่มมาอีกห้าหน่วย ก็คือสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอเค จัดไป ลุยกันเลย ปืนนี้ก็ดีนะครับ บิชอป เป็นปืนแบบกึ่ง semi-auto ที่ผมชอบที่สุดละ นั่นไง นั่นไง ไอ้ทุย ไอ้ทุยอย่ามาคุยโวเหอะขอร้อง อุ้ยเฮ้ย เอา อุ้ย นักเลงจ้า จะดักปลาขวานนะ เห็นป่ะเลือดผมเพิ่มมาเป็นร้อยสิบละ อุ้ย อย่ามา ผมมีแมงมุม ผมมีแมงมุม ถอยไป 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 ผมมีแมงมุม เห็นปะ ผมมีแมงมุม คุณอย่ามาขยุ่มผมนะ คุยเฮ้ย โอเค มาดิ มาดิ อย่าทำเป็นนักเลงเลย อย่าทำเป็นนักเลงเลย เกรงกันบ้าง อย่าทำเป็นนักเลงเลย เกรงกันบ้างเหอะ นักเลงเกรงกำไรเหอะ คิดว่าผมไม่เห็นว่างั้น อุ้ย โอ้โห นี่ไง มันจะเล่น ผมว่าแล้ว เด็กมันจ้องจะเล่นผมอยู่ตั้งนานแล้วนะ แต่ผมได้มาสี่ตัวแล้วไง ผมบอกเลยแมงมุมผมเนี่ยแบบขยุ่มโหดอยู่ เสียงคนมา เย็ดแค่ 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 โอเคนะผมไว้ เลือดเรานี่มันจะอยู่ถาวรเลยนะครับ จนกว่าเราจะตาย ตัวนี้ยืนนิ่ง เดี๋ยวผมขอโกด ยืนนิ่งผมขอกดหัวนะครับ กดหัวผัวเมียน้อยไง โอเค ยิงซ่าก็ยิงครับผม เฮ้ย นี่ไงมีคนขึ้น มีคนขึ้น มีคนของขึ้นนะเมื่อกี้ ได้ยินข่าวว่าหนุมานถวายแหวนด้วย ถวายแหวนไง กูถวายลูกปืนให้มันไง อุ้ยหลังมา โอ้โห เกือบแล้วดีเพื่อนช่วยผม เพื่อนช่วยผม ผมต้องช่วยเพื่อน โอเค หนีไม่พ้นครับผม คนมันมีแผล คนมันมีแผลแหมทำกันได้ หลังมา โอเค ดูดิมันไม่มัน อุ้ยมันเผามันเผา ไอเด็กตัวนี้มันเล่นไฟนะ แต่ผมก็ไม่เคยกลัวไง ผมบอกเลยแมงมุมผมเนี่ยพร้อมจะขยุ่มทุกย่อมหญ้า พร้อมจะขยุ่มทุกหย่อมหญ้าได้ไปสองตัว มาไงมาไงไม่รู้ โอเค ผมบอกแล้วอย่าทำให้แมงมุมผมโกรธนะครับ เพราะว่ามันพร้อมจะขยุ่มทุกหย่อมหญ้า โอเค โอ้โห สิบห้าตัว คุณคิดเอาละกัน โหดไม่โหด ผมให้คุณคิดดูนะ คุณลองกลับไปคิดดู กลับไปคิดดูดีๆว่าผมโหดไม่โหด นี่เวลาผ่านมาแบบกี่นาทีเนี่ย แป๊บเดียวนะ มายึดแม่ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรนะ อยู่ๆก็กระตุกกระตาก กระตุกกระตาก อุ้ย มันไม่หลบด้วยนะเมื่อกี้ โอเค แล้วมันกระตุกอะไรเมื่อกี้ กะจะปาขวานให้มันโดน แต่มันไม่หลบไง เอามาดิ เอามาดิ อยู่ตรงเนี้ย โอเค ซากกูไอ้สัตว์ ได้ไปกูก็ดีใจด้วย เฮ้ย แต่ทีมเราหมาไม่รับประทานว่ะ ยิงขนาดนี้ยังดูเหมือนจะไม่ชนะเลย ใครมันทำอะไรกูยิงกูนักหนาวะ หมาเย็ดแม่เนี่ย ไม่ต้องชุบ ไอ้จุ๊บ ไม่ต้องชุบนะจุ๊บ อื้อหือ มันเยอะจัดเลยอะ พวกหน้าหนังสัตว์เนี่ยผมไม่เริ่มไม่ชอบขี้หน้าแล้วนะ แต่ทำไมผมยิงเท่าไหร่รู้สึกเหมือนว่าจะแพ้วะ ไม่รู้คิดเหมือนกันหรือเปล่า
Halfway to victory.
คิดเหมือนกันหรือเปล่า คุณคิดเหมือนผมหรือเปล่า แต่ผมยิงเท่าไหร่รู้สึกเหมือนว่าไม่ไม่มีความคืบหน้าที่จะชนะเลย โอเค ผมถือขวานรอนะครับ เผื่อมีคนแบบ จ้องจะซีไงแกไง ก็ได้นะ ก็ได้นะ แมงมุมผมพร้อมนะ คุณทาลึ่งไง ผมบอกคุณแล้วว่าคุณทาลึ่งไง แมงมุมผมมาพร้อมตั้งแต่เมื่อวานครับผม แต่ว่าวันนี้ไม่ได้สวมวิญญาณอาจารย์แดงนะ แต่แมงมุมผมมาพร้อมตั้งแต่เมื่อวาน โอเค ใครทำเพื่อนผมวะ ถ้าผมรู้ผมว่าคุณว่าผมปล่อยมันไว้ไหม มันมาละ มันมาแล้วสินะ โอ้โหปาขวานไม่โดน ตัวนี้เชิงไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าเชิงมันดีอะผมปาโดนละ โอเค ได้ยิงเติมเลือดมาละ บอกเลยว่าพระเจ้าแน่นอน พระเจ้า พระเจ้า อุ้ย หลังมา เช็ดเข้โอ้โห เจ็ดสิบแปดทางเมื่อกี้ ผมนับคร่าวๆนะน่ะ ถ้าผมนับจริงจังคุณคิดว่ามันเกินร้อยทางหรือเปล่าเมื่อกี้ ใครยิงนักหนาวว่าหมาเย็ดแม่ แค่ผมนับแบบคร่าวๆ แบบว่าข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ไง ล่วงไป ขวานคืนมาด้วย นี่ไง ข้าวหมกไก่ไงเล่า โอเค มันจะเอาขวานผมไปแล้วเอาเลยไง เชื่ออะไรวะน่า เชื่ออะไรวะน่า เดี๋ยวมึงโดนแมงมุมกูไอสัตว์ กูบอกเลย ไปนี่ไงตัวหนึ่ง อุ้ย โดน โดนอยู่ โดนอยู่ เอ้ยไม่โดนนี่หว่า เอ้า ขวาน อุ้ย เหยียดเข้ห้าวจัด โดนพอดีเว้ย เขาเรียกว่าน้ำจิ้มเมื่อกี้ น้ำจิ้ม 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 เอ้า มาเย็บแม่เนี่ย โอเค โอ้โห โดนแย่งหมดละ เฮ้ย มา ยี่สิบสี่ตัวละ ผมบอกคุณเลยว่าพระเจ้า พระเจ้า พระเจ้า โดนนัดสุดท้ายครับผม เฮ้ย ตลกแล้วมึง ตลกแล้วมึง นั่งชุบกันแบบอิโนอิเน ผมบอกแล้วว่ามันตลกไอ้ตัวพวกตัวพวกนั้น อุ๊ย อิโนอิเนไง จัดไปกี่ตัวไม่รู้ ยี่สิบหกตัว โอเค เอ็ม วี พี ชัวร์นะครับผม อิโนอิเน จัดไป เจ็ดนาทีเท่านั้น โหดเกินมนุษย์อีกแล้ว อีกหนึ่ง อี พี จัดไป ลูกรักผมก็ยังเป็นลูกรักอยู่เหมือนเดิม เจอกันคลิปหน้าครับผมไปละ